สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่ไปก็มีขนมมารีวิวให้ดูกันอีกแล้วนะครับจะเรียกว่าขนมได้ไหมก็เรียกว่าขนมได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนี่ยี่ห้อ Magnolia นะครับเป็น Disney Princess Chocolate เป็นนมรสช็อกโกแลตนะครับ นี่ตา Magnolia จากประเทศฟิลิปปินส์นะครับกับตัวนี้เลย Cheez Whiz นะครับเป็นชีสผสมนมนะครับจากประเทศฟิลิปปินส์เหมือนกันนะครับตัวนี้แบบ อยากลองมานานแล้วเห็นแบบว่าเพื่อนๆทานกันนะครับ ยี่ห้อมอนเดเลส <laughs> อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้พี่ก็เห็นบางคนนะครับก็จะกินเล่นกันกินเล่นก็ได้นะครับนี่เนื้อจะเป็นแบบนี้ เนี่ย กินเล่นได้หรือว่าจะทานกับขนมปังก็ได้นะครับอันนี้พี่ไบร์ทเอาไปแช่เย็นมานะเนื้อเขาก็เลยเป็นก้อนๆหนึ่งจริงเขาจะเป็นแบบ เหลวๆอ่ะ ไปตักมา แบ่งมาก่อนเนาะเพราะว่าอาจจะทานไม่หมด เพราะมัน นี่ เป็นอย่างเงี้ยลองชิมดูนะ ก็จะเป็นชีสแบบเค็มๆนะแต่ว่ามันจะได้แบบกลิ่นนมด้วยอ่ะมันจะมีรสแบบ กลิ่นนมเลยอ่ะ เหมือนกับ ชีสที่แบบ ใส่พวก แซนด์วิชนั่นแหละ อร่อย เดี๋ยวพี่จะลอง กินกับขนมปังดูนะ เอามาทา นี่เห็นไหมน่าทานไหม อร่อยมาก แต่แม้บางคนก็เอาไปกินกับคุกกี้ก็ได้นะ ก็น่าจะอร่อยเหมือนกัน เดี๋ยวอันนี้ลองทำเป็นแบบแซนด์วิชไหม อันนี้ไปเอาไปปิ้งมาแล้วนะขนมปังปิ้ง นี่เป็นแซนด์วิช คือ มันจะลงตัวกับ ขนมปังมากๆนะครับเพราะว่าขนมปังจะแบบ มันจะหอมรสชาติแบบปิ้งนิดๆแล้วก็ รสชาติแบบว่าขนมปังของเรามันจะจืดใช่ไหม พอโดนรสเค็มมันก็เลยแบบ พอดีอ่ะ อร่อยมาก โอ้ย เดี๋ยวจะลองทานนมเจ้าหญิงดูนะครับ ว่าจะต่างกับนมช็อกโกแลตบ้านเราหรือเปล่า เขย่าก่อนนะ เจาะไงเจาะตรงนี้ แต่ว่ากล่องแบบนี้ต้องระวังนะมันเจาะแล้วมันจะชอบแบบ ชอบทะลักออกมา ก็ เป็นแบบเหมือนช็อกโกแลตเข้มข้นนะแต่ว่าหวานนะ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ไบร์ทกินอันนี้ไปด้วยมันก็เลยแบบยิ่งหวานปกติแล้วพี่ไบร์ทไม่ค่อยชอบแบบว่าทานของหวานหวานสักเท่าไหร่นะครับ ชอบแบบหวานน้อยๆอ่ะ แต่ก็โอเค ก็เป็นเหมือนแบบ พวกนมรสช็อกโกแลต ทั่วไปนะ อาจจะเข้มข้นกว่านิดๆหน่อยๆ แต่มันหวานอะ แต่เหมือนกินแพ็กเกจปะ กินแบบ กินเจ้าหญิงอะ <laughs> ก็จะเป็นรูปออโรรานะครับซินเดอเรลล่าแล้วก็สโนไวท์ ดูดแป๊บเดียวหมด <laughs> มันกล่องกระจึ๋งหนึ่ง นะครับแล้วก็ เดี๋ยวพี่ไว้จะลองเอา Cheez Whiz นะครับลองไปฟิวชั่นกับ อาหาร ดูโอเค โอ้โหเรียกได้ว่านะครับตัว Cheez Whiz เนี่ยนำไปแบบว่าทานกับอะไรได้หลายๆอย่างนะครับก็ถ้าเกิดน้องๆได้มานะครับก็ลองเอาไปทานกันดูเนาะวันนี้พี่ไปแล้วครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official TV ด้วยนะครับ